สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามาชมต้นผักสะแยงของคุณยายนะ เพิ่นปลูกไว้อยู่หน้าบ้านพี่น้องเพิ่นปลูกไว้อยู่หน้าบ้านนะแล้วมีดอกไม้พร้อมเด้อเพิ่นค่ะบ่ได้แม่นธรรมดานะคะ แล้วก็ต้นผักมิ้นนะคะ มิ้นเพิ่นเอิ้นผักมิ้นเพิ่นว่าหนูสิว่าต้นใบยี่หร่าบ่ค่ะพี่น้องเบิ่งช่วยกันดูนี่ เพิ่นปลูกใส่กันในห้างเดียวกันนี่นะ ผักสะแยงนะเบิ่งผักสะแยงก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่งามหลายนี่ หอมดอกผักสะแยงยามฟ้าแล้งค่ำลงมาว่าซั่น แอบแอบเขียดจะนาร้องยามฟ้าฮ้องยามฝนว่าซั้นพี่น้อง นี่น่ะงามคักเอาไปแกงใส่หน่อไม้ มื้ออื่นสิแกงหน่อไม้ร้อนร้อนนะกินเที่ยงเบิ่งนะใส่ผักขะแยงหอมหอมเนาะค่ะเนาะ งามคักพี่น้อง หว่างเดือนสองเดือนตายจักเพิ่นเป็นหยังเพิ่นเอาเพิ่นอยากให้มันงามแหละเพิ่นเอาหยังมา มารดนี่ล่ะพี่น้องมันเลยตายเกลี้ยงตับ เหลือแต่ตอค่ะ บัดนี้มันเลยงามเพิ่นเอาน้ำน้ำผงชูรสค่ะพี่น้อง น้ำผงชูรสมารดให้มันก็เลยคืนมา ก็ได้ประมาณนี้ล่ะค่ะนี่งามปลูกใส่กระถางอยู่หน้าบ้านค่ะ พอได้ใส่อยู่ใส่กินค่ะพี่น้อง กระถางนี้เป็นผักสะแยง กระถางนี้เป็นผักมิ้นเพิ่นว่านะทางนี้ก็บ่รู้จักว่าผักมิ้นกับใบยี่หร่านี่คือกันบ่พี่น้องน่าสิแม่นเนาะค่ะเนาะนะผู้ใดรู้จักก็บอกกันเด้อค่ะนี่ทางนี้ก็บ่เชี่ยวชาญในเรื่องผักสวนครัวปานใดเด้อค่ะนี่นะผักมิ้นเพิ่นเอิ้นนะแต่เบิ่งแล้วมันก็คือใบสะระแหน่แต่ถ้าตัวที่คือใบสะระแหน่มันก็น่าจะเป็นใบยี่หร่าเนาะค่ะเนาะแม่นบ่หรือจั่งใดนะมาให้คำตอบช่วยกันเด้อค่ะพี่น้องเนาะนะโอ้ยงามของเพิ่นนะคะเพิ่นปลูกพี่น้องยายเต็มหน้าเรือนนี่ล่ะค่ะพี่น้องรกค่ะดอกไม้เพิ่นก็งามแท้เดะค่ะคุณยายอายุเจ็ดสิบสามปีคุณยายไผ่นะคะคักหลายค่ะบาดทีนี้สิออกไปไร่ไปสวนกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อนำคลิปดีๆมาฝากกันประมาณนี้ก่อนเด้อจ้า